สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ อี พี นี้นะครับ เป็นการเดินทางมาดูไหลเรือไฟ ของจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งอยู่นี่ไม่ได้จัดมาสองปีแล้วเนาะ ตั้งแต่โควิดนะครับ แล้วก็วันนี้มีไหลเรือไฟค่อนข้างจะหลายลำนะ วันนี้วันที่สิบนะครับ ตุลาคมนะครับ เป็นวันที่เขาไหลเรือไฟประกวดด้วยนะครับ ทั้งหมด สิบสอง อำเภอของนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็ไหลได้ประมาณสักสามลำแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูลำที่กำลังจะเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นของอำเภอไหน เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ส่วนสองอำเภอแรกเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้ดูว่าเป็นอำเภอไหนนะ นี่ถ่ายไปแล้วสองอำเภอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้เลย วันนี้คนค่อนข้างหนาแน่นมากนะครับ แล้วก็รถเยอะมากนะ ใครที่มานครพนมช่วงนี้ก็นะกำลังสนุกเลย ไป เดี๋ยวดูกันฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคงไม่ขออนุญาตเข้าไปใกล้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนลำกำลังที่กำลังจะมานะครับ ก็เป็น อำเภอ อะไรยังมองไม่ออกนะ เห็นไหมในกล้องชัดไหม ชัดมาก
ไม่เห็นเลย
ฮะยังไม่เห็น นี่ถ่าย โฟร์ เค แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ว่าเป็นอำเภอไหนนะ ก็ไปแล้วสองอำเภออยู่ตรงนู้นนะครับ มาแล้ว แล้วเขาจะมีเรือไฟที่ประดับเป็น background ข้างหลังนะ เป็นเรือไฟลำเล็กๆนะเขาเรียกเรืออะไรสักอย่าง แล้วก็มีการลอยกระทงสายเนี่ยเล็กๆไป นะฮะ อันนี้อำเภอปลาปาก
ไกลมากเลย
นะครับอำเภอปลาปากนะ
แซงอำเภออะไรมาเนี่ย
ตอนนี้แล้วก็อันนั้นอำเภอ
เมือง อำเภอเมือง
อำเภออะไรไม่รู้นาทมมั้ง
เมืองเมืองนครพนม
อำเภอเมืองเหรอ
ใช่
นะครับ บริเวณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของ มองยากจัง <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแต่ละ แต่ละของลำแล้วกันแล้วว่าความหมายเป็นยังไงนะครับ ก็พาดูบรรยากาศรอบๆก่อนแล้วก็ผู้คนเนี่ยเยอะแยะมากมาย คนมาดูเหมือนบั้งไฟพญานาคที่หนองคายเลยนะครับ อำเภอปลาปากจริงๆนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ประจำอำเภอแล้วกันเนาะ ที่เขาค่อนข้างจะ เป็นเรื่องเป็นราว นะครับ แล้วก็ตามมาเลยก็คืออำเภอเมืองนครพนม นะครับ ก็จะเป็นรูปในหลวงรอสิบ นะครับ แล้วก็มีกิจการนั่นน่ะลำอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะ สวยมากนะครับ
ก็จะมีงานทั้งสองฝั่งนะนี่
ใช่
ฝั่งเรือเล็ก
ทางฝั่งลาวเขาก็จะมีมีลอยเหมือนกันไหมหรือเป็นของบ้านเรา
ๆอ่ะลำลำเล็กลำเล็กนู่นของของเขา
อ๋อของเขาก็จะคือลอยฝั่งนู้นใช่ไหมตัวนั้นอ่ะ
ใช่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 
ก็คือประเพณีสองฝั่งโขงเลยนะครับทำทำเหมือนกันแต่ของเขาลำจะไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ครับ ใช่
นะครับ
เนี่ย
ก็เราไม่เคยไปฝั่งนู้นก็โอกาสหน้าก็อาจจะ
อาจจะมีมีโอกาสจะได้ไปครับ
ข้ามไปดูฝั่งนู้นบ้างเนาะ สักปีหนึ่ง
เนี่ยอย่างเสียงเพลงนี่ยิงก็ของเขาหมดเลย
นะครับ โอ้เทคเขารุนแรงเลยนะไฟดนตรีเขานะ
ใช่ครับ แต่ที่เราเห็นลำลำเล็กๆฝั่งนู้นอ่ะเป็นของฝั่งลาวหมด
ฝั่งนู้นก็ไม่เยอะนะประมาณสักห้าหกลำ
ครับ ประมาณนั้นครับ
นะครับ นี่เลยนะโอ้เข้ามาใกล้ๆก็ไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดูมาตั้งแต่ปีหกสองนะครับทุกคน เคยมาครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ลงมาเดินดูแบบนี้ <laughs> เป็นการมาแล้วคือจอดแล้ว
ห่างๆอ๋อเสร็จแล้วใช่ปะ
<laughs> ไม่มาแล้วจอดหมดแล้ว ใช่
ปีนี้ถือว่าเร็วนะปล่อยปล่อยได้เร็วมาก
ปล่อยเร็วแล้วก็สวยด้วยนะ
ใช่ เพราะ
ปีนี้ทำสวย
เพราะเพราะเพราะถ้าเรือเรือไปช้าเนี่ยบางทีตะเกียงมันหมดตะเกียงมันอาจจะไหม้ มันจะมีช่วงที่มันขาดขาดหายหายนะไฟมันก็จะไม่เต็ม
อืม เขาก็เลยพยายามปล่อยให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ นี่ก็เป็นเรือสุวรรณหงส์
นะฮะ
อ่าหลักๆเลยทุกทุกลำนะครับจะเป็นสุวรรณหงส์กันทั้งหมดเลย
แต่ว่าของนครพนมค่อนข้างชัดมากนะครับเดี๋ยวรอดูลำต่อไปนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ผ่านหน้าของเราไปนะครับก็คืออำเภอปลาปากนะครับปลาปากก็ห่างจากนครพนมสักประมาณสักสามสิบกว่าๆ
ประมาณนี้ครับ
ก็ไม่ได้ไกลมาก สวยมากนะฮะ
เป็นงาน handmade ทั้งหมดครับผม แม็ก
จริงๆอ่ะเบื้องหลังจริงๆอยากหลายๆสารคดีเขาก็เคยถ่ายไปแล้ว อ่า มีพลุด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับเรือไฟปีนี้ ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมนครพนม
ใกล้ๆกันนะ ครับ
ตรงนั้นเหมือนรอเก้าเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
กับกับราชินี
ราชินีนะครับ
ใช่ครับ
นะแล้วเดี๋ยวดูนครพนมกันต่อนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนตอนนี้มาแล้วสี่ลำนะ ใช่ไหมเรือทั้งหมดสิบสองนะ
สิบสองครับผม
อ่ะเดี๋ยวเหลืออีกแปดนะครับ
แปดครับ
แล้วก็เรือโชว์อีกลำหนึ่งนะที่เป็นเรือไฟโชว์นะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรา
ลำหนึ่ง ลำหนึ่งก็ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านต่อการทำโอ้ไม่ถูกนะ
ใช่ ครับ
นี่ขนาดแค่เป็นตะเกียงแล้วก็แล้วก็ เขาใช้กำลังคนในการต่อไอ้ไม้ไม้นี่ขึ้นไปเนาะ
ไม้ไผ่ครับจะหนักที่ไม้ไผ่
อ่านะครับปลาปากก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดู ตัวอำเภอเมืองนครพนมนะครับกำลังจะล่องผ่านหน้าเราไป นะครับ
แต่อำเภอเมืองมาช้าเนี่ย
มาแล้วใกล้แล้วนะฮะสำหรับอำเภอเมืองนครพนมจริงอำเภอเมืองน่าจะปล่อยหลังๆนะ แต่ว่านี่ปล่อยก่อนนะครับ
กระทงสาย
กระทงสายน่าจะมีเป็นหลายหมื่นเลยหลายหมื่นหลายหมื่นกระทงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาไหลออกไปสักพักเดี๋ยวน้ำก็พัดเข้าฝั่งเหมือนเดิมนะครับ
ต้องครับ
นี่เราเหมือนพิธีกรมาทำข่าวเลยนะวันนี้
อ่า ก็แต่แต่ละลำนี่ตะเกียงอย่างน้อยหนึ่งหมื่น
อันเห็นอย่างนี้คือหมื่นดวงใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าลำใหญ่หน่อยก็หมื่นหมื่นสองหรือหมื่นห้าหมื่นหก
เราก็ใช้กว่าจะจุดได้อะถูกป่ะ
ครับ ก็ต้องมี
แล้วก็ตะเกียงก็ต้องมีเวลาในการน้ำมันที่เขาจะหมดข้างในด้วยใช่ไหม
อ่ะ ก็อยู่ที่สูตรการผสมน้ำมันของแต่ละช่างด้วย
อันนี้เหรอนี่คือความแตกต่างเหรอ
ใช่ครับ
แต่ละอำเภอที่เขามาดวลกันนี่คือถ้าสมมุติว่าคุณเลื่อนผ่านหน้ากรรมการเนี่ย ลำไหนจะสมบูรณ์สุดอย่างนี้เขาดูอย่างนี้ไหม
ครับ
หรือเขาดูความหมายของภาพด้วย
อ่ะ ทั้งหมดครับความสมบูรณ์ของไฟไฟไฟแรงเกินไปไหมไฟพอดีและเห็นตัวหนังสือชัดเงี้ย
อ๋อ
บางบางที่ก็ไม่ชัดเห็นไหมครับแล้ว
ผมก็ยังไม่รู้นะความให้คะแนนเขาเป็นยังไง
อ่า
นะครับเดี๋ยวนี่เห็นไหมเป็นในหลวงเราสิบ
ใช่แล้วเราก็จะเห็นเห็นได้ชัดแล้วก็การจัดตัวหนังสือจัดเรียงตะเกียงความห่างความถี่ของเขา
ความสวยงามอ่ะพูดง่ายเลยโดยรวม
ใช่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับกับช่างกับช่างศิลปินที่ทำเรือไฟนี่แหละครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีน้อยลงกว่าเดิมเยอะแล้วเพราะว่าค่อนข้างจะ
น้อยลง
นั่นละนะครับ โอเคนะครับนี่คืออำเภอเมืองนครพนมนะครับ เป็นรูป รัชกาลที่สิบ นะครับและด้านหลังก็จะเป็นการละเล่น ฟ้อนรำของนครพนม นะครับแล้วก็มี องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ด้วยสองฝั่งก็จะเป็นเสาของสะพานมิตรภาพถูกไหม
ครับถ้าถ้าผมเดาไม่ผิดจะเป็นการฟ้อนผู้ไทยนะครับ
อ่า
ซึ่งจะมีผู้ชายฟ้อนเกี้ยวผู้หญิงนะครับ
สวยงามมากแล้วตรงนั้นก็จะเป็นองค์องค์พระนะหน้าองค์พระตรงนั้น องค์พระธาตุพนมนะตรงกลางน่าจะเป็นองค์พระธาตุพนมไหม
ใช่ครับ
อ๋อองค์พระธาตุนครนี่นครพนม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาองค์ ด้านไหนนะคล้ายๆกัน
ได้ครับ
นะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสี่ลำ โอเค ยังไงก็เอาแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพอำเภอที่เหลือให้ชมหลังคลิปนี้นะครับยังไงฝากติดตาม อี พี นี้และ อี พี อื่นๆด้วยนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขอตัวไป enjoy eating กับเพื่อนๆนครพนมก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ